นะครับคุณไก่มีปัญหาก็เดิมทํางานประจําครับครับแต่ที่สําคัญคือทํางานเป็นกะต้องทํางานเป็นกะก็มีเช้าหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็บ่ายบ่ายสองโมงครึ่งเลิกสี่ทุ่มครึ่งห้าวันเปลี่ยนกะทีหนึ่งก็จะมีดึกอีกสี่ทุ่มครึ่งออกหกโมงครึ่งเช้าก็คือบางทีทาเช้าสัปดาห์หนึ่งไปทากลางคืนสัปดาห์หนึ่งใช่ครับอ่าฮะแล้วชีวิตก็จะอยู่อย่างนี้มาสิบแปดปีการทานการพักผ่อนทุกอย่างมันก็จะ เป็นคนมนุษย์พิเศษไปครับก็เลยทําให้ร่างกายผิดปกติมันมันปรับตัวไม่ได้ก็อาจจะเร็วเกินไปอ่ะครับหรือชินสิบแปดปีนี้ถือว่าน่าจะชินแล้วนะครับไม่ทราบว่าชินหรืออะไรแต่ก็ได้ได้โรคมาหลายโรคอล้ครับเช่นก็โรคกระเพาะเลือรังอ่าโรคกระเพาะเรือรลังรับาระทานอาหารไม่ตรงเวลาน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วแล้วดูแลยังไงฮะในช่วงแรกก่อนที่จะมารู้จักกับบิมก็หาหมอตลอดครับผมจะเป็นคนที่ใช้ประกันสังคมคุ้มที่สุด แล้วก็หยุดงานปีหนึ่งเขาให้หยุดลาป่วยได้สามสิบวันใช่ไหมครับผมไม่มีปีไหนที่ต่ำกว่าสามสิบวันครับเอางี้ง่ายมีโรคกระเพาะละมีโรคอะไรอีกมีต่อมทอนซิลอักเสบครับต่อมทอนซิลอักเสบอีกเพราะเนื่องจากเจอพสารตีนสั่งตั๊กัืวสารเคมีอยู่ในนั้นครบแล้วดูแลก็คือใช้ประกันสังคมใช้ประกันสังคมครับใช้ยารักษาใช้ยาใช้ยาหมอใช้ฉีดทุกอย่างครับหมอแนะนําให้ตัด โทษนะฮะตัวต่อมทําซินก็หมอนั่นให้ตัดทิ้งเลยใช่ครับแต่ผมมาศึกษาแล้วว่าถ้าตัดมันจะทําให้ร่างกายเรายิ่งแยกเข้าไปอย่างเพราะมันมันไม่มีตัวกรองใช่ไหมครัก็เลยไม่ตัดพยายามเลี้ยงเลี้ยงมาตลอดนะครับแต่ท้ายสุดแล้วก็คือเลี้ยงสุดท้ายเลยก็คือตัดสินใจลาออกมาเลยพบสุขภาพไม่ไหวใช่ครับก็คุณต้นลองดูรูปสิครับเนี่ยทางคุณไก่เอาภาพมาให้ดูเนี่ยนิบัตรพนักงานนะฮะใช่ครับถ่ายเมื่อ20ปีที่แล้วบอก บอกว่าเป็นหัวหน้างานใช่ไหมฮะใช่ครับแต่หน้าคุณเนี <c oughs> ่ยเหมือนคนงานมากไม่เหมือนหัวหน้างานเลยคือโซมมากเลยนะฮะเนี่ยเอาผมเห็นใกล้ๆมากท่านผู้มีเกียริที่อยู่ด้านล่างอาจจะไม่อาจจะมองไม่ชัดนะฮะคือหน้าโสมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงสุดท้ายเราออกเพราะสุขภาพไม่ดีเลยลราออกเพราะสุขภาพไม่ดีครับแล้วแล้วสุดท้ายไปยังไงฮะคิดจะปปรับปรุงสุขภาพก็พอดีมีคนเขาแนะนําให้รู้จักตัวบิน อมนะครับผมก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยก็ทานมาเยอะครับนะครับก็ฟังหูไว้หูอ่ะคุณคุณใก่พูดใกล้ๆใหม่นี่ผมผมก็ฟังหูไว้หูครับ,รบแต่พอเวลาเขานําเอกสารนํา VCD นะครับมาพบท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษบรรยายในห้องเนี้ยผมจำได้นะครับผมก็เริ่มเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มเริ่มทานก่อน ร่อทางจากตัวบิมสีเขียวนะครับเช้าสองแคปซูลแล้วก็ก่อนอาหารมื้อเย็นสองแคปซูลเพราะคุณมีอาการโรคกระเพาะโรคกระเพาะครับกับต่อมทันซินใช่ครับอ่าฮะครับก็หลังหลังจากที่ทานไปวันละสี่แคปซูลต่อวันเนี่ยนะฮะเรื่องโรคกระเพาะประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบวันนะฮะอาการที่ปวดแสบปวดร้อนท้องที่เป็นอยู่เรื่อยๆอาทิตย์ประมาณครั้งสองครั้งนะครับตรงนั้นก็ดีขึ้นนะฮะปัจจุบันนี้ก็ประมาณสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับทานเผ็ดได้แล้ว ครับส้มตํานี่มาได้เลยครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปหาอาจารย์อภัยนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับวิธีการเข้างานของคุณไก่ที่เคยทำเนี่ยหกโมงเช้าออกบ่ายสใช่ครับนะครับแล้วก็เข้าอีกทีคือคือหกโมงเช้าห้าวันแล้วก็พักสวัน แล้วก็ไปบ่า,บายสองห้า 2, วันพักหนึ่งวันบ่ายสองเข้าบ่ายสองถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งบ่ายสองครึ่งถึงสี่ทุ่ม, 4, มครึ่งบ่ายสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งคับตารางชีวิตแบบนี้มันทําให้ระบบการรับประทานอาหารมื้อของอาหารมันเปลี่ยนไปคือเปลี่ยนหลายอย่างค่ะการพักแค่สองวันเนี่ยอย่างถ้าเราบินไปต่างประเทศเนี่ยเจ็ดแรกเนี่ยหลายวันเหมือนกันนะอ่าเป็นบางคนเป็นสัปดาห์ค่ะ บางคนเป็นสัปดาห์ใหญ่แต่นี่พักแค่สองวันนะคะร่างกายมันปรับไม่ทันเพราะฉะนั้นการหลั่งสารอะไรต่างๆมันก็จะสับสนวุ่นวายไปหมดอืมเพราะว่าปกติเนี่ยร่างกายของเรากลางวันมันจะหลั่งสารปริมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอกลางคืนมันก็จะมีสารอย่างอื่นหลั่งมาอีกปริมาณหนึ่งเพื่อให้เราหลับมันมันจะเป็นแบบนี้ถ้าชีวิตประจําวันอแต่ว่า อันนี้ระยะการปรับตัวมันค่อนข้างน้อยสั้นเกินไปสั้นเกินไปนะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าอะไรต่างๆมันสับสนวุ่นวายหมดการหลั่งสารภายในร่างกายที่จะควบคุมระบบการทํางานของร่างกายและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่ที่รับประทานแบบไม่สม่ำเสมอ,อเพราะร่างกายนี้มันจะจัดตัวเองเอาไว้แล้วใช่ไหมคะว่าถึงเวลาอาหารเช้าทัน เรากมันก็จะมีน้ําย่อยอะไรหลั่งออกมาพอถึงกลางวันก็จะมีหลั่งออกมาคพอถึงมื้อเย็นก็จะหลั่งออกมาอีกอันนี้เป็นร่างกายตามปกติพอตกกลางคืนมันก็จะมีสารอีกชนิดหนึ่งหลั่งมาเพื่อให้เราเกิดการง่วงนอนแล้วก็หลับไปซึ่งช่วงนั้นน้ําย่อยก็จะไม่หลั่งแต่ทีนี้ของเรานี่มันสับสนวุ่นวายไปหมดเพราะนั้นโอกาสที่จะเกิดแผลกระเพาะอาหารมีได้อ่าเอาละเสร็จแล้วเริ่มต้นการ บินครับปริมาณเท่าไหร่ยังไงฮะเช้าก่อนอาหาร2องแคปซูลเช้าก่อนอาหารสแคปซูลแล้วก็ก่อนอาหารมื้อเย็นอีกสองแคปซูลก่อนอาหารมื้อเย็นแคสองแคปซูลแล้วทานอยู่นานเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีผลในทางตีต่อสุขภาพก็เรื่องเกี่ยวกับปวดแสบปวดร้อนที่ท้องนะฮะก็ประมาณสัก7-10วันไม่เกินเจ็สวันก็เริ่มดีขึ้นอาจจะเป็นการหลังกดตรงนั้นอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนสภาพไปผมนี่ต้องถามอาจารย์เพราะอะไรฮะถึงเปลี่ยนไปฮะอาจารย์ต้องตอบผมแบบนี้ทุกครั้งอะเพราะว่ารายการเราออกอากาศใหม่ทุกครั้งฮะเราไม่มีการพูดซ้ำฮะแต่ว่าลาออกจากงานเดิมแล้วใช่ไหมคะแล้งงานใหม่ทํายังไงคะงานใหม่แล้วครับงานใหม่ช่วงนั้นก็อยู่บ้านแล้วก็ทําดูแลกิจการเทียกเกับที่บ้านครับช่วงนั้นกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ทานอาหารตามปกติครับก็ลาออกมานานนะครับกว่าจะเจอกับบิมนะแต่ร่างกายก็ยังยังคงอย่างนั้นอยู่สภาพก็หน้าหน้าเ็เปลี่ยนไปดีดีขึ้นนิดนึงครับตอนนี้นก็เปลี่ยนไปดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็โรคมันมันเรื้อรังมาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาก่อนที่จะมาเจอบิมมันก็เริ่มปรับตัวมาแล้วนะคะครับแต่โรคกระเพาะดีขึ้นเพราะบิม น่าจะเป็นพ่อบิมแต่จริงๆยังใช้เวลานานนะคะเพราะว่าที่เราเคยเจอนี่บางทีสามสามวันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยนะะก็จะดีขึ้นแล้วซึ่งหลังจากนั้นก็โรคกระเพาะก็ค่อยๆดีขึ้นครับดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้ก็ทานเผ็ดได้ทานเผ็ดได้ส้มตำนี่มาได้เลยครับถ้าอดอดมื้อเว้นไปอีกมื้อนึงอย่างเงี้ยมีอาการกลับมาไหม ก็ถ้าเว้นบ่อยๆมีเหมือนกันครับก็มีกลับมาอ่อนแน่นอยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้เป็นประมาณแปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับและต้องทนซินล่ะครับต่อมทนซินก็ตั้งแต่บิมมาตั้งแต่แรกปัจจุบันนี้ผมก็ทานแค่วันละหนึ่งถึงสองแคปซูลนะครับปีเสร็จๆไม่มีอาการนะฮะไม่พบอาการนั้นอีกเลยอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเราบิมด้วยสองสภาพแวดล้อมเราเราเปลี่ยนไปอย่างหนึ่งด้วยก็เลยเป็นตัวเร่งเป็นตัวช่วยนะให้สุขภาพโอเค ไม่มีอาการเลยไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไปหาหมอที่บอกว่าจะต้องตัดตัดตอมทอนซินก็ไม่ไมีมไม่มีครับเดิมเดิมตอนตอน,ตอนที่เป็นเนี่ยปกติหมอจะให้ใบรับรองแพทย์สามวันถูกไหมครับครับสามวันครั้งแรกๆเนี่ยผมเป็นปั๊บสามวันสี่วันไปทํางานแต่ผมทํางานไม่ได้เพราะว่าเสียงไม่มีเพรเสียงไม่มีเราต้องประชุมพนักงานลูกน้องผมหกสิคนครัต้องประชุมวันละสองรอบ นะครับก็ไม่สามารถทํางานได้จนหัวหน้าบอกว่าถ้ามันไม่หายก็หยุดจนกว่าหายแล้วจะมาการลาป่วยผมถ้าเป็นต่อมตําสินทุกครั้งหนึ่งสัปดาห์ไม่ต่ำกว่าห้าวันต่อหนึ่งครั้งค่ะสุดท้ายลาออกเลยลาออกดีกว่าครับลาออกดีกว่าสุขภาพไม่ได้ด้วยใช่ครับนะครับแต่ทุกวันนี้แข็งแรงก็แข็งแรงครับผิวสวยใบหน้าสดใสมากเลยนะฮะใช่ครับผิวสวยหน้าใสอย่างที่จ์ดูไม่มีอาการเหมือนคนที่แบบว่าอิดโรยขณะที่ต้องทํางานขนาดนั้นค่ะ ก็ทุกอย่างเราเราต้องเลือกตัวเราเองอ่ะครับก็เลยเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างมากอาจารย์ครับจากกรณีของการบินเข้าไปแล้วต่อมทอนซินเนี่ยมันมันดีขึ้น <S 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 อาการมันลดน้อยลงอาจจะด้วยสองปัจจัยนะฮะอย่างของคุณไก่นี่ก็คือเปลี่ยนงานด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วสุขภาพไม่แข็งแรงขึ้นอาการก็น่าจะกลับมาอีกเชื้อหลักๆก็คือว่าไม่ติดเชื้อแล้วอืสาเหตุที่ไม่ติดเชื้อก็เพราะว่าร่างกายมีการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ไปจัดการกับเชื้อ เพิ่มขึ้นหลายเท่านะครับไม่เล็กขาวที่สร้างขึ้นมาก็คือ TH1 ครับแล้วก็ท h 1อสเพราะฉะนั้นเราก็ต่อต้านกับไอสิ่งที่มันจะเข้ามาโจมตีร่างกายของเราได้ชัดเจนครับส่วนอาการอาการปวดกระเพาะโรคกระเพาะจริงๆเราตอบคำถามนี้มา4ปีเป็นอาการที่หายเร็วที่สุดลองจากอาการแพ้ภูมิแพ้อากาศก็สาเหตุก็คือว่า มันมีการเพิ่มขึ้นของ t h 1, 1ซึ่งไปกด t h 2, 2ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเนี่ยโรคกระเพาะทั้งหลายนะครับแล้วก็ล้วก็นอกจากนี้ก็มีการเพิ่ม T. เร็กขึ้นมาด้วยคนที่เป็นเป็นโรคกระเพาะเนี่ยนอกจากว่าจะมีความไม่สมดุลของผุ่มคุ้มกันบางบางครั้งมันก็จะมีสารมีเชื้ออยู่ตัวหนึ่ง Helicobacter p y r o r i ครับซึ่งเกาะก,กินอยู่กับผนังลำไส้อยู่นี่นะซึ่งมันจะทำหลังสารแล้วก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ Mm hmm. ผลิตภัณฑ์กาซีเนียเนี่ยมันมีองค์ประกอบตัวหนึ่งคือ GM วันะฮะซึ่งสามารถจัดการกับเชื้อพวกนี้ได้แล้วอยู่ในกระเพาะเนี่ย GM วันมันก็มีโอกาสสัมผัสกับกับเชือ้อนะะไ,ไ,ได้ชัดเจนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปมันก็นก็คงแคปซูลก็จะต้องแตกโอกาสสัมผัสกับ,กบเชื้อมันก็มี mm hmm. แต่อีกแฟกเตอร์หนึ่งซึ่งทําให้เชื้อมันตายเร็วก็คือว่าจากร่างกายของคุณไก่เองที่มีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา เม็ดเลือดขาวไปร่วมด้วยช่วยกัน,นในการจัดการกับเชื้อนั้นเพราะฉะนั้นมันจึงได้มีการหายไปของอาการเหล่านี้อย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับเอาล่ะก็ขอแสดงความดีกับทั้งสองท่านนะครับสุขภาพจิตสุขภาพแข็งแรงดีนะครับขอบคุณมากครับ,รบขอบคุณครับขอบคุณครับ Operation b หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงพิทักฑ์อาหารจากอเบริสบิมไม่ใชยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับพุงกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ